ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้วันพุธที่ 25 พฤศจิกายน 2563 หนังสือประจำวันนี้ 9 พุทธ 9 เต๋า 9 เซน ของศาสตราจารย์พิเศษเสถียรพงษ์วรรณปก วันนี้นำเสนอเป็นตอนจบ เรื่องเล่าจากพุทธศาสนานิกายเซนเรื่องที่หนึ่ง ชาล้นถ้วย นันอินเป็นอาจารย์เซนชาวญี่ปุ่น มีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์เมจิ พ.ศ. 2411 ถึง 2455 คราวหนึ่งได้ต้อนรับศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยท่านหนึ่ง ผู้ไปสอบถามเกี่ยวกับนิกายเซน อาจารย์นันอินเลี้ยงน้ำชาอาคันตุกะผู้นี้ด้วยตนเอง ท่านรินน้ำชาใส่ถ้วยจนล้นถ้วยแล้วยังรินต่ออยู่อย่างนั้นไม่หยุด ท่านศาสตราจารย์มองดูอดรนทนไม่ได้จึงร้องขึ้นว่า มันล้นแล้วครับท่าน รินต่อไปอีกไม่ได้แล้ว อาจารย์นันอินตอบว่า เช่นเดียวกันแหละเจริญพร ท่านเองก็เต็มไปด้วยทฤษฎีต่างๆ อาตมาจะสอนเซนให้ท่านได้อย่างไร ถ้าท่านไม่ทำถ้วยของท่านให้ว่างเปล่าเสียก่อน เรื่องที่สอง ยังงั้นหรือ พระอาจารย์เซนชื่อฮะกุอิน ได้รับยกย่องจากชาวบ้านว่าเป็นผู้ดำรงชีวิตอย่างบริสุทธิ์ ณ ที่ใกล้วัดของท่านมีร้านขายของชำอยู่ร้านหนึ่ง เจ้าของร้านมีลูกสาวสวยอยู่คนหนึ่ง จู่ๆพ่อแม่ของหญิงสาวได้พบว่าลูกสาวของตนได้ตั้งท้องขึ้นโดยไม่รู้เบาะแสมาก่อน เหตุการณ์นี้ทำให้เขาทั้งสองโกรธมาก จึงพยายามเค้นเอาความจริง ลูกสาวก็ใจเด็ดไม่ยอมปริปากบอกว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้อง แต่ในที่สุดเมื่อถูกบังคับขู่เข็นหนักเข้าจึงหลุดปากออกมาว่า พ่อของเด็กคือท่านอาจารย์ฮะกูอิน สองตายายจึงวิ่งแจ้นไปด่าว่าอาจารย์ฮะกูอินด้วยความโกรธจัด ท่านอาจารย์ย้อนถามว่ายังงั้นหรือ เมื่อเด็กเกิดมาแล้วพ่อแม่ของหญิงสาวได้นำเด็กไปให้อาจารย์ฮะกูอินเลี้ยง มาถึงตอนนี้ชื่อเสียงของท่านได้เสื่อมไปหมดแล้ว แต่ท่านก็ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร เอาใจใส่เลี้ยงดูเด็กอย่างดี โดยซื้อนมและอาหารที่จำเป็นสำหรับเจ้าหนูน้อยจากชาวบ้านข้างเคียง 1 ปีให้หลังแม่ของเด็กสุดที่จะทนดูเหตุการณ์ต่อไปได้ จึงสารภาพความจริงกับพ่อแม่ว่า พ่อที่แท้จริงของเด็กคนนั้นคือเจ้าหนุ่มที่ตลาดขายปลา หาใช่อาจารย์ฮะกูอินไม่ สองตายายได้ฟังดังนั้นจึงรีบไปหาท่านอาจารย์ฮะกูอิน ขอโทษขอโพยในความผิดของตนอย่างยืดยาวและขอรับเด็กกลับ ท่านอาจารย์ฮะกูอินย้อนถามเช่นเดิมว่า ยังงั้นหรือ แล้วนำเด็กมามอบให้ เรื่องที่ 3 คุณยังไม่วางอีกหรือ วันหนึ่ง อาจารย์ตันซานกับอาจารย์เอกิโด เดินทางไปตามถนนเฉอะแฉะด้วยโคลนสายหนึ่ง ขณะฝนกำลังตกหนัก พอเดินมาถึงหัวเลี้ยวแห่งหนึ่ง พบหญิงสาวสวยแต่งชุดกิโมโน มีพู่ห้อยยาว รีรอจะข้ามถนนอยู่ มานี่หนู ตันซานเรียก แล้วตรงรี่เข้าอุ้มเธอข้ามโคลนไป เอกิโดตกใจมากแต่ไม่กล้าปริปาก จนทั้งสองเดินทางมาถึงสำนักในตอนกลางคืน เอกิโดอดรนทนไม่ได้จึงพูดกับตันซานว่า พระเราแตะต้องผู้หญิงไม่ได้ โดยเฉพาะสาวสวยเช่นนั้น ยิ่งอันตราย ทำไมท่านกล้าทำถึงขนาดนั้น ตันซานตอบว่า ผมวางเธอไว้ที่นั่นตั้งนานแล้ว คุณยังอุ้มเธออยู่หรือนี่ เรื่องที่ 4 เซนทุกนาที นักศึกษาเซนต้องปฏิบัติอยู่กับอาจารย์อย่างน้อย 10 ปี จึงจะมีสิทธิ์สอนคนอื่นได้ เตนโนเพิ่งผ่านการฝึกอบรมได้เป็นอาจารย์ วันหนึ่งไปเยี่ยมอาจารย์นันอิน บังเอิญวันนั้นฝนตก เตนโนจึงสวมรองเท้าไม้และถือร่ม เมื่อปฏิสันถารกันตามธรรมเนียมแล้ว อาจารย์นันอินถามว่า คุณวางร่มไว้ข้างซ้ายหรือข้างขวาของรองเท้า เตนโนงงตอบไม่ได้ทันที รู้สึกตัวว่ายังไม่สามารถเป็นเซนทุกนาที เธอจึงมอบตนเป็นศิษย์อาจารย์นันอิน ศึกษาอยู่อีก 6 ปีจึงสำเร็จความเป็นเซนทุกนาที เรื่องที่ 5 นอนกลางวัน อาจารย์โซเยนซากุถึงแก่มรณภาพเมื่ออายุ 61 ปี ท่านได้บำเพ็ญหน้าที่ของชีวิตอย่างสมบูรณ์ โดยทิ้งคำสอนไว้มากมายยิ่งกว่าอาจารย์เซนใดๆ บรรดาศิษย์ของท่านพากันนอนกลางวันในฤดูร้อน ท่านมักไม่ว่ากระไร แต่ท่านเองไม่ปล่อยเวลาล่วงไปเปล่าแม้แต่นาทีเดียว สมัยอายุ 12 ขวบ โซเยนเรียนปรัชญาเทนได หน้าร้อนวันหนึ่ง อากาศร้อนชวนง่วง หนูน้อยโซเยนจึงเหยียดขาเอนลงม้อยหลับไปขณะที่อาจารย์ไม่อยู่ ผ่านไป 3 ชั่วโมง โซเยนได้ยินเสียงอาจารย์เดินเข้ามา แต่ก็สายเสียแล้วเขาลุกขึ้นไม่ทัน จึงคงนอนเหยียดยาวขวางทางอยู่ ขอโทษ ขอโทษ อาจารย์พูดเบาๆ ค่อยๆยกเท้าข้ามร่างของเขาไปอย่างระมัดระวัง ราวกับโซเยนเป็นแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาโซเยนไม่นอนกลางวันอีกเลย เรื่องที่ 6 ผิดกับถูก เวลาอาจารย์บันไกจัดสัปดาห์แห่งการปฏิบัติกรรมฐาน มีศิษย์อยู่ปฏิบัติจากส่วนต่างๆของประเทศญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก คราวหนึ่งศิษย์คนหนึ่งโดนจับด้วยข้อหาลักทรัพย์ พวกเขาจึงรายงานให้อาจารย์บันไกทราบ พร้อมเสนอให้เนรเทศเจ้าขโมยคนนั้น แต่อาจารย์บันไกก็เฉยเสีย ต่อมาศิษย์คนนั้นโดนจับด้วยความผิดเช่นเดิม อาจารย์บันไกก็เฉยอีก เหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ศิษย์คนอื่นๆไม่พอใจ จึงยื่นข้อเสนอให้อาจารย์ขับเจ้าหัวขโมยคนนั้นออกให้ได้ หาไม่พวกเขาจะพากันออกไปทั้งหมด เมื่ออ่านข้อเสนออาจารย์บันไกเรียกประชุมศิษย์ทั้งหมดกล่าวว่า พวกเธอเป็นคนฉลาด รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก พวกเธอจะไปที่ไหนก็ไปเถิด แต่ศิษย์ผู้น่าสงสารคนนี้ ไม่รู้กระทั่งว่าอะไรผิดอะไรถูก ถ้าฉันไม่สอนเขาแล้วใครเล่าจะสอน ฉันจะต้องให้เขาอยู่ที่นี่แหละ แม้ว่าพวกเธอจะจากฉันไปทั้งหมดก็ตาม น้ำตาได้อาบแก้มเจ้าศิษย์ขี้ขโมย เขาตัดสินใจเลิกขโมยแต่นั้นมา เรื่องที่ 7 ต่างคนต่างเงียบ ความจริงก่อนที่นิกายเซนจะแพร่เข้าไปยังประเทศญี่ปุ่น พุทธศาสนานิกายปรัชญาเทนไดก็สอนกรรมฐานกันอยู่แล้ว มีเรื่องเล่าว่าคราวหนึ่งมีพระที่เป็นเพื่อนกัน4รูป ได้ตั้งกติกากันว่าจะนั่งกรรมฐานโดยไม่พูดกันเลยตลอด7วัน วันแรกผ่านไปด้วยความเรียบร้อย ทุกรูปต่างนั่งกรรมฐานกันอย่างเงียบสงบ แต่พอตกดึกตะเกียงน้ำมันซึ่งตามมาเกือบค่อนคืนหรี่ลงเพราะน้ำมันจวนหมด พระรูปหนึ่งทนนิ่งอยู่ต่อไปไม่ได้จึงบอกลูกศิษย์ว่า เฮ้ย เติมน้ำมันตะเกียงหน่อย รูปที่สองแปลกใจที่เห็นเพื่อนผิดสัญญาจึงเตือนว่า ไหนว่าจะไม่พูดไงล่ะ รูปที่สามทนไม่ได้โพล่งออกมา พูดทำไมพวกคุณนี่โง่จัง คงมีแต่เราคนเดียวที่ไม่พูด รูปที่สี่กล่าวด้วยความภูมิใจ เรื่องที่ 8 ความเจริญสุขที่แท้จริง เศรษฐีคนหนึ่งขอให้อาจารย์เซนไกเขียนคาถาอวยพรให้ครอบครัวของเขามีความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยตลอดกาลนาน อาจารย์เซนไกหากระดาษแผ่นใหญ่มาแผ่นหนึ่งแล้วเขียนลงไปว่า ขอให้พ่อตาย ลูกตาย หลานตาย ผมบอกให้ท่านเขียนคำอวยพรให้ครอบครัวของผมมีความสุข ทำไมท่านจึงมาเขียนเรื่องอัปมงคลเช่นนี้ อาจารย์อธิบายว่า ไม่ใช่เรื่องอัปมงคล ถ้าลูกโยมตายก่อนโยม โยมย่อมจะเศร้าโศกเสียใจ ถ้าหลานโยมตายก่อนโยมและลูก ทั้งโยมและลูกย่อมจะเศร้าปิ่มว่าสายใจจะขาด ทีนี้ถ้าแต่ละคนตายไปตามลำดับดังที่อาตมาเขียนไว้นี้ ทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรมดาของชีวิต สิ่งนี้แหละอาตมาว่าเป็นความเจริญที่แท้จริง เรื่องที่ 9 นอนซะ คาซานนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงอาจารย์เตคิซุยอยู่3วันก่อนอาจารย์จะถึงแก่มรณภาพ ก่อนล้มป่วยไม่นานเตคิซุยได้แต่งตั้งคาซานเป็นทายาทสืบศาสนาแทนต่อไป และในขณะนั้นคาซานกำลังยุ่งอยู่กับงานก่อสร้างโบสถ์ใหม่แทนโบสถ์หลังเก่าที่ถูกไฟไหม้ เตคิซุยถามคาซานว่า สร้างโบสถ์แล้วเธอจะทำอะไรต่อไป ผมจะขอให้อาจารย์เทศประจำที่นั่นหลังจากอาจารย์หายป่วยแล้ว คาซานตอบ ถ้าฉันตายก่อนจะถึงวันนั้นล่ะ ผมก็จะหาคนอื่นมาแทน ถ้าเธอหาคนแทนไม่ได้ล่ะ คาซานตอบเสียงดังว่า ถามอะไรโง่ๆอย่างนั้น นอนซะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือ 9 พุทธ 9 เต๋า 9 เซน เป็นนิทานสั้นๆ สามารถอ่านจบได้ใน 10 นาทีนะคะ 9 เรื่อง นิทานเซนนี่ยิ่งสั้นก็ยิ่งต้องคิดหลายตลบนะคะว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรในคำสอนนั้นๆ ต่างคนอาจจะสามารถแปลความหมายหรือว่าคิดไปได้หลายแง่หลายมุม ก็ลองศึกษาและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าชีจะนำเสนอหนังสือเล่มใหม่นะคะ เรื่องธรรมะสู้ชีวิตของอาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกเช่นกัน เขาโปรยปกไว้ว่าการงานรุ่งเรืองการเงินมั่นคง จิตใจร่มเย็น เป็นบทความสั้นๆ อ่านสบายๆ แฝงคติธรรม แง่คิด ในการบริหารจัดการชีวิตการเงินและจิตใจ อย่างไรก็มาติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ